โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time ที วี นะครับวันนี้จะมาทำคลิปอะไรนี่จะมาทำคลิปเออ เออรีวิวนะครับ map แล้วก็ add-on นะครับ Five Nights at Freddy Sister Location นะครับ ซึ่งจริงๆ map กับ Add-on มันไม่ได้มาพร้อมกันนะครับ ไม่ได้มาคู่กันแต่ว่าบังเอิญผมก็บังเอิญเห็นว่ามันเห็นมาคู่กันพอดีก็เลยคิดว่านี่มันก็เป็นช่วง Holloween ก็คิดว่านี่ก็น่าจะเหมาะกับการรีวิวนะครับโอเค ตอนนี้ก็จะมาเริ่มทำการรีวิวกันเลยนะครับ อ่าที่คุณต้องทำนะครับเวลาคุณเข้ามาในแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับ นี่ จากนั้นให้คุณทำการกดลิฟต์นะฮะ ตรงนี้ นี่ มันก็จะเรียกลิฟต์ออกมา ซึ่งลิฟต์ในเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็ต้องลงลงไปข้างล่างเป็นชั้นใต้ดินนะ ก็คือเหมือนทฤษฎีว่า Sister Location อยู่ชั้นใต้ดินนั่นเองและนี่ก็คือลิฟต์ของเรานะครับ ให้เราโดดลงไปตามน้ำนะครับ นี่เราก็จะค่อยๆลงมาข้างล่างนะครับ อ่า ค่อยๆลงมาครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาถึงชั้นล่างแล้วนะครับ อ่า นี่นะฮะ ทีนี้ก็จะมีประตูนะครับ เหมือนเหมือนกับในเกมจริงๆนะฮะประตูลิฟต์ ทีนี้เราต้องทำก็คือเราก็ต้องไปตามท่อระบายอากาศนะครับ แบบในเกมเลย ในเกมเราก็ต้องไปตามเออท่อแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมุดท่อเออระบายอากาศเหมือนกันนะครับ อ่า ก็เป็นทางนี้ก็เป็นทางที่ค่อนข้างจะยาวนะครับ ผมนะสำหรับท่อระบายอากาศนะครับ อ่า ทีนี้ แล้วก็จะมาถึงห้อง primary control room นะเป็นห้อง control control room หลักนะครับ ซึ่งก็จะมีเอ่อติดกับแกลเลอรี่สองแกลเลอรี่ด้วยกันนะครับ โดยแกลเลอรี่ทางฝั่งขวาคือแกลเลอรี่ของโบเลล่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นแกลเลอรี่ของ Funtime Foxy นะครับ อ่า โดยที่แกลเลอรี่ของโบเลล่านะผมเราต้องเออเปิดไฟก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่มีเอ่อตัวอะไรอยู่มันไม่มีอะไรอยู่ในห้องแกลเลอรี่ของโบเลล่านะครับ ทีนี้เราก็ต้องกดปุ่มเอ่อ shock control นะครับผมนี่นะครับ เพื่อทำการเรียกบอโลล่าออกมานะครับ ผมนี่ก็คือบอโลล่านะครับ เปิดไฟให้เห็นสว่างๆหน่อยนะฮะ โอเค นี่ก็บอโลล่านะครับ อ่า ตอนนี้คือบอโลล่าซึ่งมันหันหลังให้ผมนะฮะ หันหน้ามาหน่อยสิ ฮัลโหล โอเคครับผมนี่ นี่ก็คือบอโลล่านะครับ อ่า ก็จริงๆเป็น skeleton ที่ถูกดัดแปลง texture สำหรับ add-on นี้นะครับผมเป็นตัวที่หนึ่งที่ถูกดัดแปลงนะฮะเอาตัวที่หนึ่งนั่นเอง ต่อมาจะเป็นตัวที่สองนะครับ นั่นก็คือเอ่อ Funtime Foxy นะครับ อ่า ซึ่งเราเราจะต้องเปิดไฟก่อนในเกมก็เราต้องเปิดไฟหนึ่งทีครับผมนี่นะฮะ อ่า ไม่มีอะไรอยู่ก็ปิดไปทีนี้ก็กด shock control ครั้งที่หนึ่งนะครับ
I see what you were trying to type
มันก็จะยังไม่มานะครับ ให้เรากดปุ่ม shock control ปุ่มที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่กดตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับผมนี่ก็เป็น Funtime Foxy นะครับ อ่า ก็ก็คือ จริงๆมันคือ Creeper นั่นเองนะครับสำหรับเอ่อ Funtime Foxy นะฮะ โอเค จะไม่เข้าไปดูใกล้ๆแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่านี้มันหันหน้าพอดีนั่นเอง อ่า ทีนี้เราจะไปห้องต่อไปครับผมนะฮะ เป็นห้องที่มีชื่อว่า Circus Control Room นะครับ ก็คือห้องของเบบี้นั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งจริงๆในเกมอ่ะเบบี้จะไม่ปรากฏตัวในคืนนี้นะครับ แต่ว่าเออผมได้เออใส่อะไรบางอย่างเข้าไปนะฮะทำให้อ่ะมีเบบี้ออกมาด้วยนะครับ อ่า จริงๆผมไม่ได้เป็นคนสร้างแบบนี้นะ แต่ว่าผมก็ดัดแปลงเฉยๆนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็เราตอนแรกเราก็คือให้เราเปิดไฟก่อนนะครับ ก็พบว่ามันจะไม่มีอะไรนะครับผมนะฮะ ทีนี้ช็อคที่หนึ่งไป ปุ๊บนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ พอเรากดช็อคที่สองนะฮะ อ่า จริงๆมันจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเนี้ยผมได้เออใส่เออเจ้านี้เข้าไปผมเจ้านี้ก็คือเบบี้นะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยคือซอมบี้นะสำหรับเออเบบี้นะฮะใน Sister Location นะฮะ โอเค ทีนี้เราจะไปดูในตัวสุดท้ายของ Add-On นะครับผมนะฮะที่เราที่มันไม่ได้ปรากฏตัวในคืนที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นแต่มันมีใน Add-on นี้ครับผมมันคือตัวอะไรคำตอบก็คือนี้ครับผมเอ่อ Funtime Freddy นะครับอาจจะไม่ปรากฏตัวในคืนที่หนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นตัวละครหลักหนึ่งในสี่ตัวละครหลักที่ปรากฏตัวในเอ่อ Sister Location นะครับ อ่านี่ก็คือ Funtime Freddy นั่นเองนะครับ อ่านี่ก็เป็น map ที่ของเอ็นวัตถุสร้างโดยเอ่อ Andrew Hacker อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่า ส่วน Add-on ก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับ วิธีการลงก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปทั้งคู่เลยนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหากชอบกดไลค์ชอบกด subscribe สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ